สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2565 ของคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ คนราศีพฤษภเดือนพฤศจิกายนนี้ การงานดีการเงินดีนะคะ โชคลาภก็เด่นด้วย ผู้อุปถัมภ์เนี่ยชั้นเลิศเลย แต่ก็เป็นเดือนที่มีความท้าทายไม่ขาดสีสันนะคะ เดือนนี้จัดเป็นเดือนทำเงินของคนราศีพฤษภนะคะ ปีนี้ดาวพฤหัสที่สถิตอยู่ในภพลาภะก็ช่วยให้มีโชคลาภความสำเร็จที่ดีอยู่แล้วนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่แล้ว เดือนนี้มีโชคลาภจากการเยี่ยมเยือนญาติมิตร ผู้ใหญ่เจ้านาย จากการเดินสายหาลูกค้าคู่ค้า มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคจากญาติมิตรคนใกล้ชิด มีโอกาสได้งานได้เงินจากการพบปะเพื่อนฝูง การเข้าสังคม เดือนนี้ก็ขอให้หมั่นเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย เดินสายติดต่อสานสัมพันธ์กับลูกค้าคู่ค้า เยี่ยมเยือนญาติพี่น้องคนใกล้ชิดบ้าง ไปเยี่ยมเยือนถึงที่เลย จะได้ช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้ดีที่สุดนะคะ จะมีโอกาสได้ออเดอร์ มีโอกาสปิดดีลใหม่ ได้งานหรือโครงการใหม่ๆเข้ามา หรือไม่งั้นก็อาจจะมีโอกาสทางการงานการเงินที่ดีๆเข้ามาก็ได้ แต่เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีสีสันมีความท้าทายอยู่ด้วยนะคะ เป็นเดือนที่เหมาะกับการแก้ปัญหา เป็นเดือนของการเอาชนะปัญหาและอุปสรรค เหมาะกับการจัดการกับปัญหาที่มีเข้ามาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหม่ ปัญหาเก่า ปัญหาเฉพาะหน้า โดยเฉพาะกับปัญหาที่ยังคาราคาซังอยู่เนี่ยจะเหมาะมาก เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะคะ ปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหา เป็นเดือนที่จะมีคนช่วยคิด ช่วยทำ ช่วยเคลียร์ ให้คำแนะนำ ช่วยหาทางออก มีโอกาสพลิกกลับร้ายกลายเป็นดี พลิกวิกฤตเป็นโอกาส มีโชคลาภจากปัญหา อาจจะไม่ได้ราบรื่นง่ายดายไปซะทุกเรื่องนะคะ แต่ผลสำเร็จสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นที่น่าพอใจ ปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาก็สามารถแก้ไขได้ มีผลสำเร็จที่ดี ถ้ามีเรื่องอะไรที่จะต้องเคลียร์ก็อย่ารีรอนะคะ แก้ให้จบในเดือนนี้เลย ก็จะง่ายกว่า เดือนหน้าก็จะได้สบายขึ้นด้วยนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ ถ้าไม่ได้มีปัญหาเก่ามาให้เคลียร์มาให้แก้ ก็อาจจะมีการถกเถียงพูดคุย มีการที่จะต้องปรับความเข้าใจกันในหมู่ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดนะคะ เพื่อหาทางออกหา solution ที่ดีที่สุด เหมาะสมกับสถานการณ์มากที่สุด อาจจะเป็นในเรื่องของการถือกรรมสิทธิ์ที่ดิน กรรมสิทธิ์ทรัพย์สินต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานก็อาจจะมี meeting มีการจับกลุ่ม ช่วยกันคิด ช่วยกันหาไอเดีย ออกไอเดีย แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพื่อจบกับสิ่งเก่า เพื่อจะเปิดประตูไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะ เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณมากกว่า เดือนนี้ก็อาจจะต้องมีการสะสางมีการเคลียร์ปัญหาที่ยังค้างคาคาราคาซังอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ทรัพย์สิน กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องของคุณคนเดียว หรืออาจจะเป็นการเคลียร์กันกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดก็ได้ ถ้าเคลียร์ได้ดีก็จะรับทรัพย์เนื้อๆนะคะ มีกำไรให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างจับต้องได้เลย นอกจากนี้เดือนนี้ก็ขอให้ระวังอาจจะมีญาติมิตรที่นานๆติดต่อกันที่นำพาปัญหามาให้ หรือมาขอร้องในเรื่องที่ลำบากใจ เดือนนี้ก็ขอให้ใส่ใจรายจ่ายและการลงทุนให้ดีด้วยนะคะ บริหารการเงินให้ดีตั้งแต่ต้นเดือน การงานการเงินก็จะราบรื่นมากขึ้น เดินดีไม่มีสะดุดตลอดทั้งเดือนนะคะ เดือนนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงนะคะ มีความคาดหวังสูง อยากจะทำอย่างที่คิดอย่างที่หวัง คาดหวังโชคลาภความสำเร็จที่ดี และมีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ด้วย แต่เดือนนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนอยู่มาก อยากได้ผลสำเร็จที่รวดเร็ว อยากได้ผลลัพธ์เร็วๆ ก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเอาไว้บ้างนะคะ เดือนนี้ระวังจะมีความไม่เข้าใจกันกับญาติมิตรคนใกล้ชิด เนื่องจากอารมณ์และคำพูดเอาไว้บ้าง กับลูกน้องลูกหลานบริวารก็ขอให้ใส่ใจดูแลใกล้ชิดสักหน่อย อาจจะทำให้การงานไม่ราบรื่น เกิดความผิดพลาด หรือสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้คุณต้องไปตามแก้ได้ เดือนนี้ก็อย่าใจร้อนนะคะ อย่าใส่อารมณ์กับคนรอบข้าง และก็ขอให้ระวังในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นที่มากจนเกินไป ครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ระวังจะอ่านเกมไม่ขาดตัดสินใจผิดพลาด ขอให้เช็คข้อมูลข่าวสารให้ดีด้วย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้เน้นความรอบคอบรัดกุมเป็นหลักนะคะ เดือนนี้ขอให้ใช้ความอ่อนน้อม ใช้ความสุภาพ และมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นใบเบิกทางนะคะ เดือนนี้ดวงผู้ประทัมดีมากอยู่แล้ว เติมความเป็นมิตร เติมความหวังดีจริงใจให้กับคนรอบข้างด้วย การงานการเงินของคุณก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ เดือนนี้ก็ขอให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในที่ลับที่แจ้ง ทั้งต่อหน้าและในโซเชียลไปก่อนนะคะ จะช่วยลดปัญหายุ่งยากให้กับคุณได้ แล้วก็เดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการทุ่มลงทุนก้อนใหญ่ ขอให้เน้นความเรียบง่าย เน้นความชัวร์เอาไว้ก่อนนะคะ ลงทุนแต่น้อยอย่างพอเหมาะพอดี ขยับขยายไปทีละขั้น ทีละตอน ทีละ step เน้นความรอบคอบเป็นหลัก จะทำงานการอะไรก็ขอให้เน้นรายละเอียด ตรวจทานเก็บงานให้ดีด้วย จะช่วยให้เติบโตก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงมากขึ้นนะคะ ช่วยลดความผิดพลาด และปลอดภัยกับเงินในกระเป๋าของคุณมากขึ้นอีกด้วย ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวศุกร์เล็งกับดาวราหูที่อยู่ในภพวินาศนะคะ และดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยเป็นคู่ดาวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความลุ่มหลง ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นและความคาดหวังเอาไว้บ้าง ขอให้เช็คดูให้ดีด้วยว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่เชื่อ สิ่งที่มุ่งหวัง เป็นเรื่องที่ดีต่อตัวคุณจริงๆหรือเปล่า ดาวราหูอยู่ในภพวินาศผิดพลาดไปก็อาจจะทำให้มีเรื่องมีคดีความตามมาได้ แล้วก็ขอให้ระวังไม่ทำเรื่องเสี่ยง ธุรกิจสีเทา หรือเรื่องที่ล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรมนะคะ ชีวิตและการงานก็จะได้ราบรื่นไม่มีปัญหาทางกฎหมายตามมากวนใจกับชีวิตนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน พระอาทิตย์ย้ายมาเล็งกับลัคนาในภพปัตตนิรวมราศีกับดาวศุกร์และดาวพุธที่ล่วงหน้าเข้าไปรออยู่ก่อนแล้วนะคะ เล็งกับดาวมฤตยูที่อยู่ในลัคนา และยังมีดาวอังคารถอยกลับมาอยู่ร่วมราศีอยู่ด้วย ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณแลกเรือนกับดาวอังคาร เจ้าเรือนปัตตนิ จริงๆแล้วเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะมีพลังนะคะ แต่บังเอิญว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งประในราศีพิจิก และดาวอังคารได้ตำแหน่งประและราชาโชคในราศีพฤษภ และในเมื่อดาวอังคารเดินถอยหลังกลับมา จึงอยากจะขอให้ย้อนกลับมาไตร่ตรองแผนชีวิต แผนงาน ไตร่ตรองความคิดความต้องการของตัวเองดูหน่อยนะคะว่ามันยังตอบโจทย์ของคุณอยู่หรือเปล่า เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ยังเข้ากับยุคสมัยอยู่หรือเปล่า เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณอยู่หรือเปล่า ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วก็ขอให้ปรับเปลี่ยนอย่ารีรอนะคะ เวลาที่คุณเปลี่ยนเองเนี่ยมันมักจะง่ายกว่าถูกสถานการณ์บีบคั้นให้เปลี่ยนเยอะเลยล่ะค่ะ แล้วคุณก็สามารถเลือกเองได้ด้วยว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน นอกจากนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ และเรื่องของการคบคนเอาไว้บ้างนะคะ ระวังจะตัดสินใจผิดพลาด อ่านเกมไม่ขาด เป็นเหตุให้เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุเอาได้ แล้วก็ระวังจะเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง นอกจากนี้ก็ขอให้จัดระเบียบคนรอบตัวดูว่าใครหวังดีกับคุณจริงๆ และใครที่ควรจะเว้นระยะห่างเอาไว้บ้าง เดือนนี้จะเชื่อใครจะช่วยเหลือใคร ก็ขอให้คัดกรองให้ดีด้วยนะคะ ระวังจะเสียรู้เพราะว่ามั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป หรือเพราะเชื่อใจไว้ใจผิดคน สงสารผิดคน ใจอ่อนผิดเรื่อง เรื่องการร่วมหุ้นลงทุนหรือการเซ็นสัญญาต่างๆที่มีผลทางการเงิน ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มากด้วย แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเซ็นค้ำประกันทางการเงินได้ ก็จะดีกับตัวคุณเองมากๆเลยล่ะค่ะ เดือนนี้ก็ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อ วางแผนให้ดีนะคะ เน้นความรอบคอบรัดกุมเป็นหลัก มีแผนสำรองทางการงานการเงินเก็บเอาไว้บ้าง เน้นรายละเอียดให้ดี ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูล และก็อย่าใจร้อนนะคะ อย่ารีบร้อนตัดสินใจจนเกินไป การงานก็จะมีผลสำเร็จที่ดีตามที่หวังตามที่ต้องการ ตามระยะเวลาที่ควรจะเป็นเองค่ะ ในเรื่องของการเงิน การเงินของคนราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดูดีนะคะ การเงินดีรายได้ดี มีกำไรจากหน้าที่การงาน ทั้งรายได้จากอาชีพหลัก อาชีพเสริม รายได้จากการลงทุนก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะ มีโชคลาภทางการเงิน มีโอกาสดีทางการงาน การเงินจากญาติผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เจ้านาย คนใกล้ชิด มีโอกาสรับทรัพย์จากญาติมิตรคนใกล้ชิดอีกด้วย มีโอกาสสร้างเงินสร้างกำไรจากความขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่น อดทน สู้ไม่ถอยนะคะ ดวงโชคลาภก็ดูดีมากด้วย แต่จะเป็นโชคลาภด้านผู้อุปถัมภ์มากกว่าดวงลาภลอยนะคะ มีทั้งญาติผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เจ้านายคนใกล้ชิดแนะนำการงาน แนะนำโอกาสทางการเงินการลงทุนเข้ามาให้ มีโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้หมั่นเยี่ยมเยือนญาติมิตรคนรู้จัก หมั่นเข้าสังคม ติดต่อหาลูกค้าคู่ค้า เข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย หมั่นเสนองานขายงาน จะมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามานะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรก การเงินดีรายได้ดี มีกำไรจากหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เงินได้กำไรจากการงานการลงทุน เพียงแต่เดือนนี้ต้องอาศัยความขยันมากหน่อย ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็อาจจะหลายขั้นตอนหน่อยกว่าจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างจนสามารถเบิกเงินได้ ถ้าเป็นในเรื่องของการวางบิลเก็บเงินหรือเบิกงบประมาณ ก็ขอให้ใช้มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ใช้ลูกล่อลูกชนเข้าว่าจะช่วยให้เบิกเงินได้ง่ายขึ้น ช่วงครึ่งเดือนหลังมีโชคทางการลงทุนนะคะ แล้วก็จากการริเริ่มบุกเบิกงานใหม่โครงการใหม่ด้วย ถึงแม้จะมีคนช่วยคิดช่วยทำช่วยแนะนำแต่ก็ยังต้องอาศัยการลงมือทำและอาศัยความขยันมุ่งมั่นของตัวคุณเองอยู่นะคะ เดือนนี้คุณมีแนวโน้มที่จะคิดใหญ่ฝันใหญ่ และค่อนข้างที่จะมั่นใจและเชื่อมั่นในความคิดความต้องการของตัวเองมากอยู่เหมือนกันนะคะ และมีโอกาสที่จะทำสำเร็จอย่างที่ต้องการด้วย เพราะมีแรงสนับสนุนที่ดีอยู่รอบตัว มีคนให้โอกาส เพียงแต่เดือนนี้ก็ค่อนข้างจะมีขั้นตอนเยอะ อาจจะมีการมีตติ้งรวมกลุ่ม ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันหาไอเดีย กว่าจะได้ข้อสรุป กว่าจะเริ่มงานได้ และเดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนนะคะ ที่การเงินเข้าดีออกดี ดังนั้นก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของการเงิน บริหารการเงินให้ดีตั้งแต่ต้นเดือนด้วย ไม่ว่าจะทำอะไร ขอให้เน้นความชัวร์ไว้ก่อนนะคะ และอย่าลืมเผื่อเงินสำรองเอาไว้บ้าง ช่วงครึ่งเดือนหลังรายจ่ายอาจจะเยอะอยู่บ้างนะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าเงินลงทุนเยอะกว่าที่คาดการเอาไว้ ก็อาจจะมีญาติมิตรบางคนมาพึ่งพา หรือมาเบียดเบียนในเรื่องของการเงิน หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่อยากได้นั่นอยากได้นี่ เผลอใช้เงินกับสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบมากจนเกินไป เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนด้วยนะคะ ตัดสินใจเร็ว ทำอะไรก็อยากให้เสร็จเร็วๆ ต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ว ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ และระวังในเรื่องของอารมณ์เอาไว้บ้าง เดือนนี้ถ้าตัดสินใจเร็วจนเกินไป จะผิดพลาดได้ง่าย นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความคิดความต้องการ และความมั่นอกมั่นใจที่มากจนเกินไปเอาไว้บ้างนะคะ เดือนนี้ขอให้เล่นตามเกม ตามกฎหมาย หลีกเลี่ยง เรื่องที่ล่อแหลมต่อกฎหมายและศีลธรรม เรื่องที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม แล้วก็ไม่ทำเรื่องใต้โต๊ะ ขอให้ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลนะคะ เช็คตัวเลข เช็คข้อมูลข่าวสาร เช็คเอกสารสัญญา เอกสารการเงิน และเอกสารการงานให้ดีด้วย จะช่วยลดความผิดพลาด ช่วยให้การงานการเงินราบรื่นมากขึ้นได้ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยระวังจะมองสถานการณ์ไม่ขาด อ่านเกมผิดพลาด ตัดสินใจผิดพลาด และที่สำคัญก็ขอให้ระวังจะหลงเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อ ใจอ่อนผิดเรื่อง ไว้ใจผิดคน ระวังจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันกับหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนการค้า ในเรื่องของการเงินได้ หุ้นส่วนการค้านี่ก็อาจจะหมายถึงคู่ค้าลูกค้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำกัดเฉพาะหุ้นส่วนอย่างเดียวนะคะ นอกจากนี้ก็ระวังจะเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามเอาไว้บ้าง แล้วก็ระวังจะมีญาติมิตรทั้งที่ติดต่อกันอยู่เป็นประจำ และที่นานๆติดต่อกันที มาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ หรือมีคนมาชักชวนให้ออกนอกลู่นอกทาง หรือลงทุนในเรื่องที่ล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม หรือเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆ เป็นเรื่องที่ให้ผลตอบแทนดูดีเกินจริง ออกแนวแชร์ลูกโซ่ ก็อาจจะเป็นเหตุให้เสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุได้เหมือนกัน จะเชื่อใครจะช่วยเหลือใคร ก็ขอให้เช็คเบื้องลึกเบื้องหลังกันให้ดีด้วยนะคะ เดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนก้อนใหญ่ จะลงทุนทำอะไรก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นทีละตอนนะคะ อย่าออกตัวแรงตั้งแต่เริ่มต้น อย่าเล่นใหญ่เกินความจำเป็น จะได้ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่น จะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุได้อีกด้วย และจะช่วยให้การงานการเงินมั่นคงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ เดือนนี้การงานดีการเงินดี โชคลาภดีอยู่แล้วนะคะ เติมความรอบคอบเพิ่มเข้าไปอีกนิด จะช่วยให้การงานการเงินของคุณราบรื่นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ ในเรื่องของโชคลาภ คนราศีพฤษภเดือนพฤศจิกายนนี้ โชคลาภดูดีมากนะคะ แต่จะเป็นโชคลาภด้านผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ มีคนมาช่วยคิดช่วยทำช่วยสนับสนุน มากกว่าดวงลาภลอย มีโชคลาภในเรื่องของการงานการเงินการลงทุน มีโอกาสที่ดีจากญาติมิตรคนใกล้ชิด มีโอกาสรับทราบรับโชคจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิดอีกด้วย แล้วก็มีโชคลาภจากการแก้ปัญหาหรืออุปสรรคที่มีเข้ามานะคะ แต่ดวงลาภลอยก็ยังดูดียังมีให้ลุ้นอยู่บ้างนะคะ ทั้งต้นเดือนกลางเดือนก็ดูใช้ได้ทีเดียว แต่เดือนนี้มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วยทำให้อาจจะมีเรื่องยุ่งยากก่อน ถึงจะได้เงินมา หรือไม่งั้นได้มาแล้วก็อาจจะไม่ทันได้ชื่นชมให้สมใจก็มีเหตุให้ต้องจับจ่ายออกไปซะแล้ว เดือนนี้ก็ขอให้เสี่ยงโชคแต่พอดีนะคะ เน้นเสี่ยงโชคเพื่อความสนุกสนานดีกว่า อย่าลืมว่าลาภลอยเป็นของขวัญ การงานสิคะเป็นของจริง ได้มาแล้วก็อย่าลืมแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่บ้าง โชคลาภจะได้ยั่งยืนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากฟืนไฟ ไฟฟ้า ความร้อน อุบัติเหตุจากน้ำ ระวังในเรื่องของไฟช็อต ไฟรั่ว ไฟดูด บ้านเก่าตึกเก่าเนี่ยก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจรเอาไว้จะดีมากเลยค่ะ จะได้ไม่มีปัญหายุ่งยากตามมานะคะ ครึ่งเดือนหลังขอให้ระวังในเรื่องของรถราการเดินทาง ระวังอุบัติเหตุจากยานพาหนะและของมีคมกันไว้ให้ดีด้วย ช่วงวันที่ 6-9 และ 14-16 พฤศจิกายน ก็ขอให้ดูแลจิตใจกันให้ดีด้วยนะคะ อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป ระวังจะเสียกำลังใจกันเอาได้ ในเรื่องของความรัก เดือนพฤศจิกายนนี้ คนราศีพฤษภยังคงมีความคาดหวังสูงอยู่นะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน และความรักความสัมพันธ์ เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจสูง และเชื่อมั่นในความคิดความต้องการของตัวเองมากด้วย ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความคาดหวัง อารมณ์ และคำพูดเอาไว้บ้างนะคะ คนไม่โสดเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงความรักดูดีใช้ได้อยู่แล้วนะคะ มีความใส่ใจดูแลช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกันดีค่ะ คนที่บ้านก็ยังแนะนำโอกาสที่ดีทางการงาน การเงิน การลงทุนเข้ามาให้ บางครั้งบางคราวก็ยังมีของขวัญของฝากติดไม้ติดมือกลับมาให้ด้วย แต่ในด้านความรักความสัมพันธ์ก็ยังคงต้องดูแลให้ดีนะคะ ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ความใส่ใจ และความเอื้ออาทรเป็นหลัก ให้ความระมัดระวังในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังมากสักหน่อยนะคะ เดือนนี้อาจจะมีอารมณ์รักมากหวงมากอยู่ด้วย ก็ขอให้ดูแลความรู้สึกของกันและกันให้ดีด้วย พูดคุยถนอมน้ำใจกันให้ดี ระวังจะมีปัญหาจากคำพูดและการสื่อสารได้ แล้วก็ขอให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์โดยไม่ยั้งคิดเอาไว้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วง 10 วันสุดท้ายของเดือน ขอให้ใช้ความระมัดระวังกันให้มากด้วย ระวังจะมีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของการเงินได้ ก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วยนะคะ อย่าลืมว่าพวกคุณเป็นทีมเดียวกัน พูดคุยทำความเข้าใจกันให้ดี บรรยากาศในบ้านก็จะดีเองค่ะ ส่วนคนโสด ดวงความรักเดือนนี้ค่อนข้างจะมีสีสันมากอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรก ดวงความรักใช้ได้ทีเดียว มีโอกาสเจอคนที่ช่วยเหลือดูแลแนะนำโอกาสดีทางการงานการเงินมาให้ ช่วยให้การงานการเงินก้าวหน้าขึ้นได้ ก็ขอให้เน้นไปที่คนอายุมากกว่านะคะ คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความหนักแน่น มั่นคง จะถูกโฉลกกว่านะคะ เพียงแต่ว่าก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความคาดหวังและอารมณ์เอาไว้ให้มากด้วย ดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนหลัง ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ แทนที่จะได้สายเปย์มา คุณอาจจะต้องกลายเป็นสายเปย์แทนก็ได้นะคะ ถึงจะได้ความรักมา เดือนนี้ก็ขอให้รักตัวเองให้มากนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี ระวังจะมีคนมาหลอกลวงความรัก หลอกลวงเงินทอง หรือเจอคนเจ้าชู้หวังคบซ้อน ระวังจะกลายเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวได้นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้คนราศีพฤษภ โชคดีมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในตอนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ